เปิดรถบรรทุก ชมพู่น็อต ส่งตรงของช่วยเหลือพี่น้องชายแดนไทย-กัมพูชา ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดสำหรับซุปตาสาวชมพู่ อารยา และสามีหนุ่มน็อต วิศรุต หลังจากทราบข่าวสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชา ทำให้ชาวบ้านนั้นต้องอพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยในช่วงนี้ ล่าสุดชมพู่นั้นก็ได้เผยให้เห็นถึงคลิปรถบรรทุกคันใหญ่ที่บรรจุของใช้จำเป็นหลากหลายอย่างมากมาย ส่งตรงไปยังพี่น้องชาวบ้าน ชายแดนพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า "ครอบครัวของเราขอเป็นกำลังใจเล็กๆนะคะ" โดยรถบรรทุกดังกล่าวนั้นได้ติดป้ายที่มีข้อความเอาไว้ว่าบริษัทของชมจำกัด ร่วมส่งต่อความช่วยเหลือและให้กำลังใจพี่น้องในเขตพื้นที่จังหวัดติดชายแดนไทย-กัมพูชา ให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปโดยเร็ว งานนี้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนคลับเนี่ยก็ต่างเข้ามากดไลค์และก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับครอบครัวของชมพู่ อารยากันอย่างรัวๆเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ